พราะญาติโยมทนหลายตั้งใจฟังความรู้เรื่องรกรรมฐานไอ้หนูเวลาฟังไม่ต้องเป็นตมือลุกนะไม่ลงแต่ยังมอยมันนานหรอกเพราะว่าในระยะต้นนี้ศึกษาเรื่องกรรมฐานอย่างก่อนประเดี๋ยวมนยษยธิว่างทีหลังเพราะฉุดนั้นไม่ไม่อยากวันนี้ก็ศึกษาเรื่องศีลานุิตกรรมฐานคือว่าศึกษาเรื่องศีล สำหรับศีลนี้ก็ให้ปฏิบัติตามขอบเขตของแต่ละท่านพิสูสมณเณรปฏิบัติในสิลก็ีพิสูสมณเณรอุบาสกุาสิการปฏิบัติในสิีอุบาสกุปส,กสปิกาสำหรับอุบาสกุาสิการนศีนห้าก็ได้ศิลงแปดก็ได้รืกกับบทสิบก็ได้นี่คำว่าอนุสติก็แปลว่าตามนึกถึง เร่อกรรมฐานกองเนี่ยหมดหมดนี่มีสิบกองสมบธินุสตินี่มีอะไรไม่มากคือว่าเป็นกรรมฐานเบาๆเฮ้ยตามนึกถึงศีลก็หมายความว่าทุกคนเมื่อสมาทานศีลแล้วการสมาทานยังเมื่อกาเรินวศีลมีอะไรบ้างเมื่อศึกษาเราเรียนมาแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น อย่างสินห้าก็มีการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืชผิดในกรรมไม่พูดมูสาวาดไม่เดื่มสุรามีไรสินไปก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ร่วมรักกับคนบุคคลระหว่างเพศเพศตรงข้ามแล้วก็ไม่พูดปดไม่เดื่มสุรามีไรไม่กินอาหารตรงเวลาวิการคือเลยเที่ยงไปแล้ว ก็ไม่ดูขับประโคมฟ้อนลำขับร้องในรูปไล่ของหอมและไม่นอนที่นอนสงที่นอนใหญ่สำหรับกำหนดสิบก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกรรมนี่เป็นทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลทางด้านจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร ไม่พยาบาทจองล่างจองผานไขมีความเห็นตรงมีความเห็นถูกไม่เห็นตรงตามคำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดนี้เป็นสิขาบทตอนนี้วิธีปฏิบัติในศีลานุสติทำยังไงอันดับแรกก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนึกว่าสินที่เราตั้งใจรักษาเนี่ยมีอะไรบ้างมีความจำเป็นต้องรู้ ว่าสิขาบทต่างๆมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะรักษาสิขาบททั้งหมดนี้ให้ครบถ้วนจะไม่ยอมบกพร่องในในศินทุตศขาบทแต่ว่าศินทุติขาบทของฆราวาสสำหรับของพระในต่างฆราวาสของฆราวาสนี่สินจะขาดได้จริงๆต้อง,องหนึ่งต้องต,งตั้งใจทำสองแล้วก็ลงมือทำ สามทำสำเร็จตามนั้นความจริงกฎถ้ามีมากกว่านี้นะอย่างย่อยๆจะไม่ง่ายสมมติว่าการฆ่าสัตว์เราคิดว่าเราจะฆ่าสัตว์ตั้งใจจะฆ่าด้วยความจริงใจและก็ลงมือฆ่าสัตว์ตายตามความประสงค์อย่างนี้สิงขาดแต่ถ้าบาังเอิญเราไม่เห็นเน่้มดปลวกหรือสัตว์ต่างๆที่เรามองไม่เห็นมันเหยียบตายได้ บังอเอิญเดินไปได้เหยียบมดตายหมกหมลวกตายสัตว์เล็กๆตายถ้าหากว่าเป็นสัตว์ใหญ่หน่อยเราโยนของไปไม่มีเจตนาจะฆ่าคือไม่เห็นหรือว่าตั้งใจโยนไปแล้วจะพลาดไปแล้วปล่อยไปแล้วบัง่เอิญสัตว์เดินมาถูกสัตว์ตัวนั้นตายอันนี้สินไม่ขาดก็อย่าลืมว่าจำง่ายๆว่าสินจะขาดได้ตัวเมื่อตั้งใจทำ และกระลงมือความทำตามตั้งใจได้งานนั้นสำเร็จสาเร็จผลตามที่เราต้องการถ้าเราตั้งใจฆ่าลงมือฆ่าแล้วแต่บองเอิญเขาไม่ตายสินข้อปานาติบายก็ยังไม่ขาดข้ออื่นก็ไมือกันสำหรับของพระนี่ไม่เหมือนกันสินของพระบางสิขาบทตั้งใจที่มีไม่มีจิตกะ มีประกอบโดยจิตตั้งใจทำถ้าทำตามนั้นแล้วเป็นอาบัติก็คือบาปแต่ว่าบางที่ขาบทไม่ตั้งใจทำพลาดพลั้งก็บาเปเหมือนกันถ้าเบอาบาัติเหมือนกันทีตอนนี้มันว่ากันเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานกรรมฐานเป็นที่ตั้งเป็นฐานะท,ที่ตั้งความดีคือเป็นการฝึกจะทรงศีนวิธีการฝึกทรงศีนนั้นนอกจากนึกถึงศีนแล้ว ก็ต้องมีคุณธรรมอีกสองอย่างประกอบกันถ้าขาดคุณธรรมอีกสองอย่างไม่ร่วมกับใจอย่างนี้ศีลอาจจะบกพร่องได้คุณธรรมที่ทำศีลไม่ให้บกพร่องก็คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารถ้าเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารสองรายการนี้ประจำใจ ศิลทุกสี่ขาบทจะไม่บกกร่องแร้วขึ้นชื่อว่าสัตว์หรือคนที่เราร, ids, รากักเราก็ไม่กล้าจะทําร้ายและไม่กล้าจะฆ่าสัตว like ์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่เราก็ไม่กล้าขโมยเขาสัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าทําลายจิตใจเขาสัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าพูดบหมดเพ็ร ถ้าคนที่เรารักมีอยู่ในปกครองของเราในอยู่ระหว่งางร่วมกับเราเราก็ไม่กล้าเดิมสุรามีไรเพราะปัจจัยเป็นปัจจัยสร้างความเล่าร้อนอย่างนี้เป็นต้นรวมความว่าทุกคนถ้ามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารที่เรียกว่าสองในสี่สองสอง,สองในสี่ของบุมิหารสี่เท่านี้ศีลบริบูรณ์ แต่ว่าวิธีปฏิบัติกรรมาฐานจริงๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนําให้ทุกคนปฏิให้จิตทําจิตให้ทรงพรหมิหารสีให้ครบถ้วนจะได้จิตมีความสุขถ้าจิตทรงพรหมมิหารสี่ครบถ้วนอย่างนี้ศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวเป็นชาญง่ายปัญญาในการดั้นใช้วาสนาญาณก็แจ่มใสมีการคล่องตัว พรม,มิหารสีนี่ต้องประจําใจตลอดวันตลอดคืนในก็หมายความว่าถ้ายังเตื่นอยู่เพียงใดใจเขาเราจะครองพรมวิหารสี่ไม่ยอมให้คลาดจากวิหารสี่พรมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรักเรามีความรู้สึกตั้งความรู้สึกในใจไว้เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคนคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะไม่คิดเป็นศัตรูกับใครเราจะมาเป็นผู้หวังดีกับคนสัตว์ทั้งโลกเสมอกับตัวเราโดยการข้อที่สองกุณาความสงสารมีลมตั้งไว้เสมอว่าเราจะเมตเราจะสงเคราะห์บ,บุคคลสัตว์ให้มีความสุขถ้าผูดด้ใดก็ตามมีความทุกมาถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราก็จะช่วยเขาผู้นั้นมีความสุขตามกําลังที่เป็นเพีช่วยได้ความจริงเท่าอกาสช่วยยังไม่มีแต่จิตคิดอยู่ก็ใช้ได้สามตุตตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉ้าทีสยาไใคริ่ใครได้ดีพรอยินดีด้วยและก็สี่โอเบขาจิตวางเฉยในที่นี้หมายถึงเฉยเฉยดน,นเหตุในเหตุที่สุดวิสัยที่เราจะช่วยได้ ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับสัตว์อะไรเกิดข,ขึ้นกับคน <c oughs> ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถช่วยเหลือได้เราช่วยถ้าเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราก็วางเฉยและไม่ซ้ําเติม <c oughs> ถ้าจิตใจขบมันดาญาโยงบริษัททุกคนและทุกท่านพระทุกองค์ก็เหมือนกันถ้าตั้งทรงอยู่ในพรหมวิหารสีได้จริงๆทุกคนจะมีศินไม่บกพร่อง และการเจริญสมาธิจิตใจจะปลอดปร่งจะทรงสมาธิได้ดี <c oughs> ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาวิปัสนาญาณก็จะมีความเข้าใจคล่องยิ่งขึ้นมีการคล่องตัวปัญญาดีขึ้นนี่ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่เราจะทรงสินให้บริสุทธิ <c> ์ <oughs> ตอนนี้มาว่ากันว่าการฝึกสมาธิถ้าเราจเจริญสีลานุสติกรรมฐา,าน ถ้าตั้งใจจะทรงอารมณ์ศิลนให้เป็นสมาธิอันนี้มันตรงๆไม่ได้คำว่าสมาธินี่เป็นได้แต่ว่าการเป็นชานทรงตัวนี่เป็นยากรอนุสติส่วนมากจะทรงสมาธิอยู่ได้แค่อุปจารสมาธิเป็นอย่างโสงก็มีบางกรณีเช่นบรรณานุสติเป็นต้นเนื้อกายกตานุสติอันนี้อาจจะถึงฌานหนึ่ง นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เ็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตอนนี้ถ้าบาังเอิญเราจะเจริญศีลานุสติทําให้เป็นฌานแล้วก็ต้องกรรมฐานอื่นเข้ามาช่วยนั่นกหมายความว่าเราตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์วันทั้งวันคืนทั้งคืน จดจำคอยระมัดระวังไว้ว่าสิขาบทที่เราจะปฏิบัติมันมีอะไรบ้างอย่างบรรดานญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติในสินแปดก็ศึกษามาแล่จากที่พูดในเบื้องตน้นว่าสินแปดมีอะไรอุโบสถมีอะไรเราก็ระมัดระวังไอ้น,นี่วิธีระมัดระวังปล่อยกำลังใจคิดถึงเสมอเสมอไม่เอาจะลืมไม่เอาจะลืมได้ ก็ต้องใช้อาการช่วยการสร้างสติสัมปชัญญะสมาธิเนี่ยเป็นการสร้างสติสัมปชัญญะคือสติคือความรู้สึกสัมปชัญญะคือความรู้ตัวสตินึกนึกขึ้นมาว่าจะทำอะไรสัมปชัญญะรู้ตัวทำอะไรแล้วตอนนี้การที่จะนึกมีการคล่องตัวอย่างนี้จะต้องฝึกทรงอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้น ฉะนั้นในฐานะที่เราศึกษาในศีลานุติกรมฐานก็ไม่ได้ห้ามที่จะกรรมฐานอื่นเข้ามาช่วยอันดับแรกก่อนที่จะตั้งต้นภาวนาการภาวนาถ้าจะใช้อะไรก็ได้แต่นี้ก็้มาจำกัดจะภาวนาว่าส,สีหลังสีหลังก็ได้แต่ว่าทางที่ดีคํำว่าสีหลังเป็นที่ของศีล ศีลเราว็จะนึกว่าสีข่ขาบทที่เรากําหนดว่าจะปฏิบัติมีอะไรบ้างกําหนดใจไว้ว่าทุกสีข่ขาบทที่เราจะไม่ทําให้เผลอไผลไม่ละเมิดไม่ลืมเลือนหลังจากนั้นเอาจิตใจไปจับพระพุทธรูปเพราะศีลมาจากพระพุทธเจ้าเราจะรู้จกักศีลได้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติศีลไว้เอาพุทธานุสติเข้ามาช่วยหลังจากนั้น ถ้าจับพระพุทธรูปก็ภาวนาว่าพุทโธนึกถึงสินซะก่อนพอนึกถึงสีนเข้าใจในสีนดีแล้วนน้นตั้งใจจะทรงอารมณ์ให้ดีก็สร้างสติัมปชยญญะโดยทำจิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้นถ้าจับพุทธานุสติช่วยจะไม่ขัดกันอย่างหนึ่งสมาธิจะสูงและสินจะผ่องใสก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้กรรมาฐานสองกองอีกเข้าช่วยคือว่าหนึ่งพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจา้าสองอนาปานุสตินึกถึงลมหายใจเข้าออกสำหรับอนาปานุสตินี่ทิ้งกันไม่ได้เลยเมื่อรู้ลมให้ใจเข้าใจออกก็ภาวนาตามให้ใจเข้า,ขานึกว่าพุทธใจออกนับว่าโทถ้าหากว่าจะเอาให้สมาธิทรงตัวกันจริงๆ สามารถจิตเป็นฌานได้เร็วและทรงได้นานก็จิตจับพระพุทธรูปคือเลืมตาดูพระพุทธรูปก่อนถ้าจำภาพพระพุทธรูปได้ขณะที่จำไป่ภาวนาพุทโธก็ได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปเท่าที่จําได้แล้วก็ภาวนาใใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนวมโธถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจ ก็ลืมตาดูภาพพระรูปใหม่จําได้แล้วก็หลับตาภาวนาใหม่ค่อยๆทําอย่างนี้ถ้าจิตรู้สึกว่าจะเฟื่องไปจะมีอารมณ์กระสับกระส่ายมากขึ้นทนไม่ไหวก็เลิกเสียถ้าทําอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานนักจิตใจข้ามรนดาท่านพุทธบริษัทจะเข้าถึงฌานสมาบัติแ่ะการจับภาพพระรูปดีเป็นได้ชายง่าย ถ้าทุกคนจับภาพพระพุทธรูปด้วยภาวนาว่าพุทโธด้วยรู้ลมให้ใจเข้าออกด้วยก่อนจะภาวนานึกถึงศีลด้วยอย่างนี้ก็เป็นกรรมฐานหลายกองร่วมกันในเวลาเดียวกันการนึกถึงศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานการรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกเป็นอนาปานุสติกรรมฐาน การภาวนาว่าพุทโธได้เห็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุปติกรมทานตอนนี้ถ้าพระพุทธรูปมีสีเหลืองก็เป็นกสินด้วยเป็นปิตกะกสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสก็เป็นอาโลกรสินถ้าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีนกสินถ้าพระพุทธรูปสีแดงก็เป็นโลหิตกสินเป็นกสินในตัว ในฐานะที่จเจริญพุทธานติจำภาพพระเป็นกสินอันนี้สมาสมาธิจะทรงตัวเร็วเราจะรู้ว่าสมาธิเราเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนถ้าสมาธิไม่เคลื่อนภาพพระที่เราเห็นนึกในใจมันจะจางไปหรือหายไปแล้วก็ทราบว่าเวลานี้สมาธิเราแล้วเคลื่อนตัวจะสลายตัวแล้วก็ลืมตาดูภาพพระใหม่แล้วก็หลับตา อย่างนี้ต่อไปไม่ช้าไม่นานานาักจิตจะมีสมาธิทรงตัวสูงขึ้นเมื่อจิตทรงสมาธิดีขึ้นสินก็จะทรงตัวมากขึ้นตอนนี้สินกับสมาธิให้สังเกตว่าสมาธิจะตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะอาศัยศินถ้าหากว่าสินบกพร่องสมาธิก็บกพร่องถ้าคนที่ฝึกมโนยิธิแล้วให้สังเกตง่ายขึ้น ถ้าศินบกพร่องสมาธิบกคร่องทิพยานจะมัวลงหรือถ้าบกคร่องในศินมากขึ้นทิพยานจะดับไปอันนี้เป็นที่สังเกตง่ายแต่นี้ก็คุยกันมาก็นาน,นหระยะเวลาประมาณ10บนาที12นาทีตอนนี้ก็จะเอาตัวตัวอย่างบุคคลที่รักษาศินอย่างแกล้กลาควรจะเป็นตัวอย่างคือคณะพระนางสามาวดี ซึ่งเป็นมเหสีคนที่สองของพระเจ้าเทียนบรมกษัตริย์คำนั้นเขามานางสามาวดีนี่ก็มีศัตรูคู่แคนงเขาความจริงไม่ใช่คู่แนอีกี่ายหนึ่งเขาเป็นศัตรูคนเดียวคือนางมาคณิยาเพราะนางมาคณิยาในประวัติความเป็นมาของเธอสมัยก่อนน่าจะมาเป็นมเหสีของพระเจ้าเทียน เวลานั้นเธอเป็นคนรูปสวยใครก็มาขอแต่งงานด้วยพ่อกับแม่ก็ไม่ให้เพราะถือว่าศักดิ์ศรีไม่พอไม่พอความสวยของลูกสาวต่อมาพระพุทธเจ้าคงทรงเห็นปฏิสัยของสัตว์ว่าสองคนตายยายพ่อกับแม่เขาเปนางมาคดียาถ้าฟังเทศจบเดียวจะได้พระอนาคามีสมเด็จพระจินสีจึงสเสด็จมาโปรดมายืนอยู่หลังบ้าน ฝ่ายท่านพ่อไปเห็นพระพุทธเจ้าเข้ามีรูปร่างหน้าตาสดทงสงาสวยพิพันธ์สวยก็คิดว่าคนนี้ควรจะเป็นลูกเขยของเราคู่ควรกับลูกสาวของเราเยียมบอกว่ารอก่อนฉันมีลูกสาวจะนำลูกสาวมายกให้พอเข้าไปบ้านให้สั่งให้เมียแต่งตัวลูกสาวกลับออกมาพระพุทธเจ้าถอยหลังไปยืนห่างจากนั้นไปหน่อยแล้วทรงบันดาลให้แต่สองสามคนไม่เห็นองค์ท่านเห็นแต่รอยเท้า ออกมามองไม่เห็นแล้วท่านตาก็บอกกับท่านยายบอกว่ากี่นี่นั่งตรงนี้นี่นะไม่รู้หายไปไหนท่านยายเป็นคนเก่งในไตรเพศคือจบไตรเพศหลักสูตรของพรามและเก่งในการดูลักษณะก็ดูรอยเท้าเห็นรอยเท้าเสมอกันก็เลยบอกว่าตาคนประเภทนี้แต่เขาไม่แต่งงานกาับลูกสาวของเราหรอกเพราะว่าเป็นคนหมดกิเลสแล้ว ก็ไปไป,ไปมาเขายาญ่กรลักษณะรอยเท้านี่ไม่ขอพูดเวลาวกับชั้นต่อมาพ,าพระเจ้าแสดงพระองค์ปรากฏท่านพราหมณ์ก็นำลูกสาวจะไปยกให้พระเจ้าบอกว่าลูกสาวของเธอไม่มีความสวยสดงดงามอะไรยังรูปร่างเลวกว่านางตันหาราคารดีในวันบรรลุอภิเศษสมาธินพธิญาณซึ่งพยยามาส่งมา ลูกสาวของท่านีฮสุกปรกทั้งกายข้างในเต็มด้วยมูดกรการี่คือเต็มด้วยขี้แต่เยี่ยวไม่ยอมรับมาคณิยาฟังแล้วก็เจ็บใจโกรธหลังจากนั้นพระเจ้าก็เทศโปรดพ่อกับแม่เป็นพระอนาคามีเมื่อพ่อเป็นแม่พระอนาคามีก็ตามไปบวชอยู่พระเจ้าส่งลูกสาวให้อยู่กับน้องชายของพ่ออาต่อมาอาก็ส่งมาเป็นทัพประชาชนาพระเจ้าเทมรงษสัต ต่อมาสมัยนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองน,นั้นมาคันดียารู้ข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จมาก,ก็โกรธแค้นใจจองล้างจองผลาญจะพระพุทธเจ้าจะหาทางแก้มือให้ได้นั่นภายในไม่ช้าก็ปรากฏว่าพระนางสามาว,วดีพล้องกันโดบริวารดีข้าร้อเป็นประโสดาบันพระคำสอนเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อมาวันหนึ่งพระนางมาคันดียา หวังจะแกลงแกล้ง,ลงพระเจ้าเทนเกลียดพระนางสาม,มาวดียิงบอกให้อาอาของตัวเองเอาไก่มาแปดตัวคือเอาไก่ตัว,วเอาไก่เป็นมาแปดตัวเอาไก่ตายมาแปดตัวและตอนแรกตอนนั้นเวลานั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าเทนกําลังกินเหล้าเขาเสวยน้ําจันเขาบอกว่าการกินเหล้าแบบนี้น่าจะแกงไก่แกงไก่ร่วมกับเหล้าจะดีไหม พระเจ้าเทีงบอกเออแกงอ่อมอร่อยมากใครจะพงแกงพนางมาคณิยาบอกคณะพนางสามาวดีไม่มีงานอะไรให้แกงก็แลวกันเมื่อพระเจ้าเทนเห็นด้วยมาคณิยาก็ส่งทัญญาให้อาส่งไก่เป็นไปให้พระคณะพนางสามาวดีคณะพนางสามาวดีเห็นเข้าก็คิดว่านี่ไม่ไก่เป็นฉันเป็นคนรักษาศีลฉันไม่ฆ่าสัตว์ ก็ส่งไก่กลับมาเมาื่อกราบทุนว่าอากาับทุนเวลาชาว่าเวลานี้พนางคณะสามางมาวมาวดีไม่ฆ่าไม่แกงไก่ให้พระเจ้าเทีงก็ไม่ว่าอะไรเฉยต่อมาพระนามายาเลยบอกว่าพระนางสามามาวดีเนี่ยหม่อมฉันเคยกราบทุนแล้วว่าเป็นชู้กับพระสมณะโคดมจะนั้นลองสั่งให้่าแกงไก่ถวายพระสมณะโคดมที พระเจ้าเทียนก็ทดลองตามนั้นเจ้าอาก็เอาส่งเอาไก่ตายไปให้คณะพนาสามาวดีในเมื่อไก่มันตายแล้วคณะพนาสามาวดีก็พร้อมจะทําแล้วก็แกงส่งไปให้พระสมณคดงคือพระพุทธเจ้านี่การรักษาสินบรรดาญาโยมวัตถุสัตว์ถ้ารักษาได้จริงๆความเป็นมาก็เช่นเดียวกับพนาสามาวดีและคณะคือจะมีความเด็ดเดี่ยวขึ้นที่ว่าบาปเราไม่ทัน ถ้าคำบาปเราเมื่อจะสินห้ก็ดีสินแปก็ดีที่เราปฏิบัติเราไม่ทําอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสินของพระโสดาบันอธิบรรดาญายโยมทุทตบริษัทตอนนี้ไปก็ฟังคําแนะนําในเกินจากการจากาเจริญมโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีลิศทางใจนั่นหมายความว่าทําใจให้เป็นทิพซะก่อนเมื่อใจเป็นทิพแล้ว สาหาสสามารถเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นผีเห็นพรมได้เยอะตนตนแล้วสามารถเห็นนิมิติปรากฏเฉพาะหน้าได้คำไม่เห็นนี่ไม่ใช่ลุกตาเห็นในใจเห็นเพราะคำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีทิ์เฉพาะใจไม่ใช่ตาอันดับแรกทุกคนต้องได้ทิพยุยานก่อนคำว่าทิพยุญ,ญานนี่มันคือจิตเป็นทิพย์ไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ ในเมื่อก่อนที่จะได้ทิุยานก็ต้องปฏิบัติตามนี้คือก่อนที่จะปฏิบัติจริงๆก่อนจะทำให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งหมดตามที่กล่าวแล้วคิดว่าเรานี่จะไม่เป็นศัตรูกับใครเลยทั้งโลกเราจะเป็นมิตรที่ดีและของคนและสัตว์ทั้งหมดจิตจะได้มีความสุข ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตั้งใจตามนี้ซก,ก่อนแล้วต่อไปก็กำหนดศีลว่าศีลทุกสี่ขาบทที่เราสมาทานมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ในเมื่อเราศีลทุกขาสีขาบทมีอย่างนี้เราจะปฏิบัติศีลอย่างนี้ครบถวนจะไม่มีจิตอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคิดทำลายสิลข้อใดข้อหนึ่ง เมื่อจิตทรงพร้มมีเมตตาจิตดีกุณาดีสินทรงตัวหลังจากนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธริษัตย์กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเมื่อเวลาให้ใจเข้าก็รู้อยู่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้านึกตามบรณะมะเวลาให้ใจออกนึกตามพระทะ ขอว่ายครั้งหนึ่งนะว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวณมะให้ใจออกนึกตามพระทะ <c oughs> แต่เวลาให้ใจปล่อยการให้ใจไปเรื่องของร่างกายร่างกายจะให้ใจแรงหรือเบาไปเรื่องของร่างกายหลังจากนั้นถึงเวลาที่ครูแนะนําตอนนั้นเมื่อเข้าเข,ข้าที่ปฏิบัติ <c oughs> ถ้าครูก็จะปล่อยให้ภาวนาแบบนี้ประมาณสิบนาที หลังจากนั้นเขาแยกเข้าสอนเมื่อครูเข้าแนะนําครูก็สอนตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไม่หยุดและก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าออกเอาจิตใจไปตั้งใจรับฟังเสียงเขาพูกเขาแนะนําเขาจะแนะนําธรรมะด้านตะก,กิเลสเพื่อจิตจะได้เป็นคลิป เวลาที่ฟังเขาแนะนําจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยทีละน้อยจนถ่าจิตว่างจากกิเลสโชคราวเมื่อจิตว่างจากกิเลสกิเลสอารมณ์จิตก็เป็นทิพย์ให้เขาเห็นว่าอารมณ์จิตเป็นทิพย์เขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมเมื่อเขาถามเรื่องความรู้สึกถ้ามีความรู้สึกบ่มีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว พระตัาตอบว่ามีท่านก็ถามว่าท่านในอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชายความรู้สึกมีความรู้สึกไงก็ตอบทันทีเหมือนกันเขาถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวในเสื้อผ้าสีอะไรถ้าตอบตามความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกของคนไม่เสมอกันคนที่มีจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึก คนที่มีจิตสะอาดปลายกลางมีความรู้สึกเข้าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะักคนที่มีความจิตสะอาดมากมาจิตเห็นภาพแม้มจิตมีความรู้สึกก็จิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากแต่ว่าทั้งหมดก็ขอให้เชื่อความรู้สึกแรกเป็นสำคัญจะไม่ผิดอรัตบ,บรรดาญาโยมพทบริษัทตอนนี้ไปพระบรรดาทาุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานกรรมฐา,าน